มาครับกระเทียม หอมกระเทียมคนละครึ่งได้ครับ เน่าครึ่งหนึ่งไม่เน่าครึ่งหนึ่ง มาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญตะอ้วนผักสด กระเทียมโลละห้าสิบ หอมโลละสามสิบสองโลห้าสิบ อ่า
ไม่มีผัวลดได้อีก
ถ้าไม่มีผัวลดได้อีกส่งฟรีถึงบ้าน
ห้องนอนเลย
อ่า อ่า <laughs> มาครับมาครับเรียนเชิญครับ
แล้ววิ่งไปไหนวะเมื่อกี้เห็นแป๊บเดียว
โอ้ยขจายเฮียเบอร์เฮียเบอร์ เออ ขจายขายเนอะขจายขายเนอะมืดฝนเขาลืมมาปุ่นแล้วนะ
อร่อยครับ
อ่า
หวานเจี๊ยบเลย
หวานล่อนกรอบ ประยศ หอมกับกระเทียมคนละครึ่งได้นะ เน่าครึ่งหนึ่งไม่เน่าครึ่งหนึ่ง ห้ำฝน มาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ไข่ตกหนาวไหมเจ้า
โอ้ยเหลือทำลายกระสอบนี่เข้าใจขายเนอะ
ไม่จ้าที่รัก
เออ นี่ได้เอาไปเลี้ยงงัวมั้ง
สามสิบจ้า
อ่า
สำหรับที่รักคนเดียว
อืม
สามถุงร้อยไหม แค่สามถุงอ่ะ
อ่า มาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับตาอ้วนผักสด
มีตังค์ก่อนดิ